ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ขนาดคอนโดเล็กลงเรื่อยๆทุกวันทุกวัน และ challenge สำหรับห้องนี้ก็คือห้องเล็กเท่ารูหนูขนาดนี้จะออกแบบยังไงให้อยู่กันได้ถึง หก คนครับ แล้วตอนนี้นะครับปอพาทุกคนนะครับมาชมหน้างานการตกแต่งเพื่ออยู่เองครับที่คอนโดที่มีชื่อว่า Life Rama สี่ Asoke นะครับคอนโดนี้เนี่ยเป็นคอนโดใหม่นะครับที่ตั้งอยู่บริเวณแถวๆคลองเตยนะครับหรือว่าเป็นแยกที่เป็นแถวๆอโศกตัดกับพระรามสี่นี่นะครับสังเกตว่านี่นะครับจะเห็นวิวของสิริกิติ์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ใกล้ๆกันกับตรงนี้นี่เองครับมีวิวของตัวสิริกิติ์เซ็นเตอร์พาร์คอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็น location ที่เรียกว่าสะดวกสบายนะครับติด เอ็ม อาร์ ที คลองเตยนะครับสามารถเดินทางได้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับแต่ว่าอย่างที่จั่วหัวไปตั้งแต่แรกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนโดเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงทุกวันทุกวันทุกวันอย่างห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่มีขนาดห้าสิบตารางเมตรสองห้องนอนนะครับเป็นห้องที่เป็น corner นะครับแต่ว่าเราจะต้องออกแบบยังไงให้อยู่กันได้ถึงหกคนเนาะนะครับแล้วห้องที่ปออยู่ตรงนี้เป็นห้องนอนขนาดเล็กที่สุดสำหรับห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดแค่ สองจุดเจ็ด คูณกับ สาม เมตรเท่านั้นเองครับรวมกันแล้วก็คือประมาณแค่ แปด ตารางเมตรแต่ต้องอยู่กันได้ สอง คนครับอยากจะให้เห็นหน้างาน before กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าหน้างานวันแรกที่ไลฟ์นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นห้องนอนที่เป็น master bedroom นะครับมีขนาดแค่ สองจุดห้า คูณ สี่จุดสอง หรือแค่ สิบ ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราต้องออกแบบนะครับให้นอนได้ สอง คนพร้อมกันกับต้องมีตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราให้ดูในแบบที่เป็น after อีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built in พร้อมกันกับตัวบานสไลด์เพื่อจัดสรรพื้นที่ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ living room นะครับที่ตรงบริเวณนี้เราจะต้องออกแบบให้มีโต๊ะทานอาหารนะครับที่จะต้องรองรับเวลาทานอาหารได้ถึงหกที่นั่งนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยหน้ากว้างนะครับแค่ สองจุดห้า เมตร แต่ว่าจะต้องรองรับหกที่นั่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงบริเวณนี้เนี่ยเราจะต้องทำเป็น sofa bed นะครับที่ให้เหมือนมานอนเพิ่มได้อีกสองคนนะครับชักออกมานอนเพิ่มตรงสองคนบริเวณนี้นะครับและส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับห้องนี้ก็คือจะเป็นบริเวณนี้นะครับที่เราจะต้องออกแบบให้มีตัวโต๊ะทำงานนะครับพร้อมกันกับพวกตู้หนังสือแล้วก็ตู้เก็บของนะครับเพื่อให้น้องที่เป็นเจ้าของหลักที่จะอยู่ห้องนี้เนี่ยหลักๆนะครับเขานั่งทำงานนะครับนั่งอ่านหนังสือครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับการเปิดหน้างานที่ไลฟ์ Rama สี่ Asoke ครับเดี๋ยวเราปออัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ สำหรับหน้างานการตกแต่งที่ Life อโศกพระรามสี่ครั้งนี้เป็นการตกแต่งเพื่ออยู่เองนะครับเป็นห้องแบบ two bedroom ที่คอนเซปต์คือเราอยากจะให้ยัดไว้ได้ถึงหกคนนะครับห้องนี้นอนต้องนอนได้หกคนนะครับอันดับแรกที่อยากจะรีวิวก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ที่เราทำขึ้นมาใหม่ฟังก์ชันเนี่ยจะเอาไว้ใส่รองเท้าส่วนหนึ่ง ใส่พวกเครื่องทำความสะอาดส่วนหนึ่งใส่ luggage อีกส่วนหนึ่งครับแล้วก็พร้อมกันกับปิดพวกงานระบบตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับในส่วนต่อไปที่เราจะรีวิวกันก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะครับที่จะนอนได้สองคนมาครับตามมาเลยส่วนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับที่เราวางไว้ให้นอนได้สองคนคือปกติห้องนี้จะเป็นห้องนอนหลักสำหรับน้องที่ทำงานเรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะครับเขาก็จะนอนห้องนี้เป็นหลักแล้วนะครับก็มีตู้เสื้อผ้าให้มีโต๊ะแต่งหน้าเล็กๆให้นะครับตัวนี้เนี่ยเราทำเป็นบานสไลด์เพื่อเพิ่มพื้นที่แล้วก็จัดการห้องให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นส่วนตรงบริเวณนี้นะครับเผื่อน้อง คนเล็กเข้ามาอีกคนหนึ่งเราก็ทำเป็นตัวเหมือนเตียงเสริมให้นะครับที่จะมานอนได้ชักออกมาแบบนี้แล้วก็นอนแบบสบายๆเลยเป็นฟูกแบบจริงๆเลยนะครับไม่ได้แบบเป็นเบาะนะครับก็นอนได้สบายๆตรงบริเวณนี้อ่ะอันนี้นอนได้สองคนแล้วนะห้องนี้นะครับไปดูห้องถัดมานะครับนอนได้อีกสองคนไปสำหรับห้องนี้นะครับจะนอนได้เพิ่มอีกสองคนนะครับก็จะเป็นคุณป้ากับคุณหลานนะครับนอนแยกเตียงกันแบบนี้เป็นงานตกแต่งสไตล์แบบ modern classic แบบเบาๆโดยการทำคิ้วครอบบนแบบนี้พร้อมกันกับเป็นสีฟ้าพาสเทลตัดกับสีขาวเพื่อให้ห้องมันดูโปร่งขึ้นนะครับและอย่างหนึ่งคือเราทำเป็นตู้ built-in ขึ้นมาใหม่ให้เป็นสีฟ้าแบบดูสดใสใช้เป็นบานสไลด์นะครับผมแบบนี้ combine กับตัวโต๊ะแต่งหน้าตรงบริเวณนี้เพื่อเหมือนจัดการพื้นที่ให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นห้องนี้นอนได้อีกสองคนแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนสุดท้ายที่เป็นงานไฮไลท์ก็คือเป็นห้อง living room ที่ต้องนอนเพิ่มได้อีกสองคนครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ในงานตกแต่งของห้องนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับส่วนสองคนที่เหลือจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ที่นานๆทีนะครับจะเดินทางจากอเมริกามาหาคุณลูกนะครับก็เลยให้นอนเป็น sofa bed ที่สามารถเหมือนชักออกได้นะครับแล้วก็ พับออกมาแบบนี้เพื่อให้นอนได้เพิ่มอีกสองคนสำหรับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าในเวลาที่แบบอยากให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับเราก็เลื่อนเก็บ เป็นแบบนี้ตรงจริงตรงบริเวณนี้สามารถชักออกมาแบบนี้ได้เนาะนะครับทำให้ดู นอนลงไปแบบนี้นอนแบบจริงจังนะครับตรงบริเวณนี้ได้
พับกลับขึ้นมากึ๊บกึ๊บกึ๊บแบบนี้ได้นะครับ
และก็มี arm ด้านข้างเอาไว้ใส่ของใส่นู่นนี่นั่นได้นะครับใส่ตัวแก้วเอาไว้ดูแบบ entertain แบบจริงจังแล้วพอตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้อยู่กันได้ถึงหกคนในวันที่แบบเป็น Family Day เดินทางกันมาเจอหน้าเจอตากันเราก็ต้องเตรียมตัวโต๊ะ dining ให้มันสามารถนั่งได้จริงๆถึงหกที่นั่งนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นในส่วนของตัว bench นะครับเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่สามเรื่องที่ปออยากจะให้เป็นไอเดียนะครับสำหรับการทำ bench นะครับตัว bench มันสามารถทำการประหยัดพื้นที่แล้วก็กระชับพื้นที่ได้ค่อนข้างจะมากนะครับเหตุผลแรกก็คือว่าเอาไว้นั่งทานอาหารได้ก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับส่วนที่สองเราสามารถทำเป็นตัวนี่นะครับที่เก็บของ เพิ่มขึ้นมาตรงใต้ bench ได้อีกนะครับ ส่วนนี้นะครับ ซอกตรงนี้เราก็ไม่อยากให้มันเป็นประโยชน์เสียประโยชน์ใช่ไหมครับ เราก็ทำเป็นเก็บของบานพับตรงนี้ สามารถหย่อนของเข้าไปได้แบบนี้ แล้วก็เก็บเข้ามาแบบนี้ก็ยังได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ตัว bench เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการเหมือนนั่งชิลๆอ่านหนังสือ take view ฝั่งตรงศูนย์สิริกิติ์ได้แบบนี้ อาจจะนั่งข้างนี้คนนึงนะครับ นั่งอีกส่วนนี้อีกคนนึงแบบนี้ก็ทำได้นะครับผม โอเค ห้องนี้นะครับ จะสั่งให้ได้อยู่ถึง หก คนแล้วนะครับ แบบสบายๆนะปอคิดว่า แต่ส่วนสุดท้ายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมก็อาจจะต้องใช้ maximum capacity นอนได้ หก คนแบบนี้ แต่ว่าวันที่แบบน้องเขาอยู่คนเดียวไปเรียนหนังสือ อยากให้ห้องมันดูโล่งขึ้น ตัวพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถจัดเก็บได้ตรงบริเวณตู้บริเวณนี้นะครับ ที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เก็บ ตัวนี่นะครับ โต๊ะพับนะครับ เก็บไว้ได้ พร้อมกันกับเป็นชั้นวางหนังสือสำหรับคุณน้องคนนั้นด้วย แล้วก็ตัวโต๊ะทำงานเพิ่มขึ้นมา ในวันที่แบบเขาอ่านหนังสือหรือว่า work from home หรือว่าเรียนจากที่นี่นะครับ ก็สามารถใช้โต๊ะตัวนี้นั่งทำงานแบบใหญ่ๆเลยแบบนี้ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งที่ Life Asoke Rama สี่นะครับผมแล้วปอคิดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนโดเนี่ยมันออกแบบให้มันเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างห้องนี้มีแค่ ห้าสิบ ตารางเมตร แต่ว่าเขาทำเป็นเหมือน สอง ห้องนอนไปแล้วนะนะครับจริงๆ สมัยก่อนถ้าเป็น หกสิบ ตารางเมตรเนี่ยอาจจะ สอง ห้องนอนก็ดู make sense หรือว่า เจ็ดสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอนก็ดู make sense เดี๋ยวนี้เนี่ย ห้าสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราต้องออกแบบยังไงให้มันอยู่ได้กันถึงแบบ หก คนแบบสบายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดวางการจัดเรียงการออกแบบ built-in เนี่ยจะมาช่วยตอบโจทย์การตกแต่งเพื่อให้มีความเป็นระเบียบมากขึ้น การเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้มันดูมากขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับให้ไว้เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะอยู่แบบเป็นระเบียบระเบียบแล้วก็อยู่กันได้แบบจุใจจุใจเยอะๆแบบนี้นะครับก็ลากันไปก่อนครับสำหรับหน้างานการตกแต่งที่ Life Asoke Rama สี่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย